สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาชม เบ็ดนะครับ เบ็ดคันไม้ไผ่ที่เราสั่งมานะครับ50หลังนะครับ อยู่ที่ ผมใส่โค้ดส่วนลดไปได้ราคามา250นะครับ เรามาดูงานกันนะครับว่าจะสวยแค่ไหน ปาดต้องระวังนะครับเดี๋ยวโดนเชือกเบ็ดขาดอีก อันนี้สั่งมาเป็นเบ็ดเบอร์14นะครับ สั่งผ่าน Shopee ครับผม เดี๋ยวมาชมกัน ว่าเบ็ดจะสวยแค่ไหน นี่ครับ ดูจากไม้ไผ่แล้วไม้ไผ่แก่อยู่นะครับ สั่งแป๊บเดียวถึงนะครับเนี่ย นี่ครับ สาย PE ครับ สาย PE น่าจะถักสีหรือเปล่าประมาณแต่ว่าสายพอดีเลยครับ ปลาช่อน2โล3โลสบายเลย อันนี้ผมสั่งมาขนาดเมตร 10 50 คัน นี่ครับสวยมาก นี่ครับผม สนใจก็ กดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ นี่ สาย PE ปลา5โลนี่สบายเลยผมว่า เบ็ดเบอร์14นะครับ เดี๋ยวดูตัวเบ็ดนะครับ นี่ครับ เบ็ดเบอร์14ไซส์กำลังเหมาะเลยครับ คันปลายอ่อนนะครับ สวยมาก ใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่กันครับเย็นนี้ สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ